เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ หลายๆคนอาจจะยังวัดระดับน้ำมันเครื่องไม่เป็นเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าใช้น้ำมันเครื่องได้ ระยะเท่านั้นระยะเท่านี้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือ ต้องเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเช็คทุกกี่กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เช็คทุกๆ 1,000 กิโลเมตรจะดีที่สุดนะครับ ลดไม่ลดไม่เป็นไรนะครับ เราก็เช็คไปก่อน ก่อนอื่นนะครับ หาพื้นที่เรียบนะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งขาตั้งคู่ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะต้อง จุ่มแล้วก็ตั้งรถตรงนะครับ แล้วก็ค่อย หยิบขึ้นมาดูนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีขาตั้งคู่หรือว่ามี stand จะง่ายกว่านะครับ อย่างนี้เป็นขาตั้งคู่นะครับ เราจะไม่ตั้งขาตั้งเดี่ยวนะครับ จากนั้นเราก็ชักก้านขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราเช็ด กับผ้าสะอาดนะครับ ให้มันสะอาดเลย นะ ให้ไม่มีติดนะครับ ให้มันสะอาด นี่ แต่คันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้ เป็นสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ แล้วก็ขี่มาแล้วประมาณ 7-8 พันกิโลเมตรแล้วนะครับ ผมว่าผมจะใช้ถึง 10,000 กิโลแล้วก็ถ่ายออกนะครับ ไม่เกิน 12,000 นะ เต็มที่ นะ ดูนะ นี่ก้านสะอาดแล้วนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะ เดี๋ยวเราก็จะวัดนะครับ จุ่มลงไป นะครับ จุ่มลงไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องหมุนนะครับ จุ่มลงไปเฉยๆ นับ1และ2และ3นะครับชักขึ้น ปึ๊บ เห็นปะ น้ำมันเครื่องก็จะติดก้านพอดีเลย ของผมเนี่ยยังฟูอยู่เลยนะ นี่ขนาด 7-8 พันโลแล้วนะ นะครับ ก็แค่นี้นะครับ แต่ถ้าขาดนะครับ ให้เติมเพิ่มนะครับ แต่ถ้า เราไม่มีนะครับ เราไม่มีแล้วมันขาดใกล้ๆจะโลแล้วนะครับ ให้เราถ่ายทิ้งนะครับ แต่ถ้ายังไม่โลมีครึ่งขีดอะไรเงี้ยอาจจะขับไปอีกสักหน่อยแล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งค่อยถ่ายก็ได้นะครับ หรือว่ามีครึ่งขีดแล้วแต่ว่าเราสมมุติเราเติม 0.8 หรือ 0.9 อย่างรุ่นนี้ 0.9 จะเหลืออยู่100นะครับ ก็เอา 100 ที่เหลือเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ ชดเชยได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ใครสงสัยอะไรก็ สอบถามใต้คลิปได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ